ชั้น4เนาะชั้น4ตั้งไว้แล้วนะครับดังนั้น ก็จะเป็นบุญของพวกเราในวันนี้นะครับโดยคือถ้า
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณธเนศ ปลื้มปิ่นประกาศสมาพันธ์ ผู้นำหมู่บ้านจัดสรรอำเภอคลองหลวงและคณะนะครับได้น้อม
กราบปณิธานหายา อาชาใน
ปิดทองเป็นของมีค่า นะครับก็มีการ จารึก โอ้สาธุนะครับ หลังจากมีการจารึกลงไปในแผ่นหลวงพ่อนะครับที่เขียนเอาไว้ว่าชีวิตนี้เพื่อพระพุทธศาสนาแล้วก็ลงอักขระพระมหารัตนาภรณ์ นะครับเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าอาวาสวัดปากเกร็ดพระอารามหลวงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นหลวงพ่อจะเป็นการด้านสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมก็ดีนะครับงานคณะสงฆ์รวมถึง
พระธรรมรัตนาภรณ์นะครับรุ่นหนึ่งเลยนะครับแต่ต้องอยู่จนถึงเสร็จนะหลวงพ่อจะมอบให้กับทุกท่านเลยนะครับ เอาวันนี้วันต้นกฐินยังมีผู้มีบุญมาเติมเต็มอยู่นะครับก็เติมเสร็จแล้วก็มานั่งเลยครับเรามีที่นะครับแล้ววันนี้ นะครับก็บอกเป็นวันดีนะครับหลวงพ่อพระจันทร์ต้องสวยแน่นอนเลยครับเพราะว่าฝนไปแล้วฝนไม่มีแล้วนะครับฝนไม่มีแล้วเมื่อกี้ตกให้ชุ่มฉ่ำนิดหน่อยนะครับเพื่อเราชื่นใจนะครับดังนั้นวันนี้
ในงานครั้งนี้ด้วย ในภาคการท่องเที่ยวนะครับของภาคเอกชนนำโดย คุณพัชพลชัยสุริยะทวิกูลประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเดินทางมาพร้อมกับท่านรองประธานนะครับ ตอนนี้ท่านก็ให้ความสำคัญในการจัดการ
สาธุชนได้น้อมถวายปัจจัยสมทบทุนกฐิน10 วัดแด่เจ้าคณะพระสังฆาธิการในโอกาสนี้ครับสา ธุ ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับเข้ายังพื้นที่นั่งนะครับเราร่วมกันประกอบพิธีกรรมในลำดับต่อไปนะครับ ใน ของวัดในจังหวัดปทุมธานี10 วัดนะครับในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนาท่านพระครู วัดที่8นะครับวัดสุวรรณราชวรารามโดยท่านพระครูสุวรรณวรการนะครับ วัดที่9วัดป่างิ้วนะครับโดยท่านพระครูวิมลกิจจานุกูลวัดที่10วัดเปรมชา สาธุ ลำดับต่อไป สาธุ
7 6 5 4 3